มาต่อกันนะครับสำหรับ อี พี สอง อันนี้ก็น่าจะเป็น อี พี ปิดท้ายทริปที่ขึ้นไปที่ลานกลางเต็นท์อุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ หลังจากแยกจาก ครอบครัวก็ได้เวลา downhill แต่ก่อนลง เอ๊ะ มันเหมือนมีป้าย checkpoint อะไรสักอย่าง แล้วก็ วิวตรงนี้มัน ก็สวยดีนะ ก็เลยแวะถ่ายรูป เป็นที่ระทึกเหมือนเดิม สัก สองสาม รูป ไหนๆก็พาน้องน้องดำ อาร์ เจ็ด ขึ้นมาแล้ว ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนิดนึง อากาศดีครับ แต่ว่าเสียดาย น่าจะมีทะเลหมอก แต่ว่าก็ ไม่เคยได้ยินว่ามีสักที หรือว่ามี ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้มาบ่อย มุมกว้างๆ สีเขียวตัดกับสีฟ้า โล่งโปร่งสบายตา เสร็จแล้ว มันยังมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ยังคาใจตั้งแต่ไปม่อนแจ่ม ก็คือ ด้วยความที่แบบ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนบ่อย ก็เลยอยากเห็น ดอกพญาเสือโคร่งสักครั้ง ก็เลยคิดว่าลองค่อยๆลัดเลาะลงไปสักนิดนึง เพราะว่าตอนขาขึ้น รู้สึกเหมือนจะเห็นแวบๆว่ามันมีต้นพญาเสือโคร่งอยู่ประมาณ สองสาม จุด อันนี้ก็เป็นช่วงทางที่ลงมา ช่วง ช่วงที่ลงมาจากลานกลางเต็นท์นี่ถนนก็ค่อนข้างชำรุดเป็นจุดๆ แล้วก็มีฝุ่น มีฝุ่นมีดินร่วนๆ แล้วก็มีถนนชำรุดก็หลายจุดอยู่ครับ แต่ว่าถ้าหลุดจากช่วงนี้ไปสักประมาณ สองหรือสาม กิโล ทีนี้แหละความมันจะบังเกิดละ <laughs> ก็ตะเวนค่อยๆลัดเลาะไปเนี่ยครับ มันก็มีทางดีบ้าง แย่บ้าง แต่ว่ามันก็ เราไปเรื่อยๆแบบใช้สติ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ผมว่า แล้วก็อยู่ที่การฝึกทักษะด้วยครับ ถ้าสมมติใครมีรถบิ๊กไบค์ก็อยากให้ไป ลงคอร์สขับขี่ปลอดภัยกัน มันช่วยได้เยอะจริงๆนะ แล้วก็พวกอุปกรณ์ safety ต่างๆ หมวกถุงมือ รองเท้า หรือว่าจะเป็นกาดเข่ากาดศอก ใส่ไว้เถอะครับ มันไม่ได้กันตายหรอก แต่ว่ามันช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้ อันนี้ก็ ลงไปเรื่อยๆ ก็มีโค้งพอให้เล่น ได้บ้าง เรียกว่าเล่นได้ไหม ฝุ่นบาน ไม่เล่นละกัน ค่อยๆย่องไปละกัน ก็ ก็คอยดูตามข้างทางไปเรื่อยๆว่า เอ๊ะ ตรงไหนวะ ที่เราผ่านพุ่มพญาเสือโคร่งสวยๆมา ก็ขี่ลัดเลาะไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้คงไม่ได้ใส่เพลงนะครับ เพราะว่าพอใส่เพลงแล้วติดลิขสิทธิ์ เอาไปลง TikTok ปุ๊บโดนตัดเสียง ก็เลย อ่ะ ไม่ใส่ก็ได้ อ่า เจอแล้วพุ่มหนึ่งเล็กๆ เริ่มมีความหวัง เอ๊ะ แต่พุ่มมันเล็กไป ไม่ค่อยสวย อยากได้ใหญ่ๆ เบิ่มๆ กว่านี้ อ่ะ ก็ไปต่อ ทางก็เริ่มดีขึ้นละ ตอนนี้ก็วนลงมาเรื่อยๆ มันมีประมาณ สองสาม โค้งได้มั้ง ที่มันเป็นโค้งก้นหอย แล้วก็นี่นะครับ ได้เปิดหน้ายางน้องดำก็ไอ้ สองสาม โค้งนี่แหละ เป็นโค้งแบบ ไฮสปีดยาวๆ ก็เล่นพอเพลินๆครับ ก็มีทางชำรุด แล้วก็มีกรวยมาตั้งบอกไว้เป็นจุดๆ บางจุดก็ถนนพัง แล้วก็โดนบีบเหลือเลนเดียว ก็ค่อนข้างอันตราย ก็มีน้ำใจต่อกัน ผัด อ่า สลับสลับกันไปนะครับ ทั้งทางสวนแล้วก็ทางตรง จะได้ไม่มีปัญหากัน นี่ก็ยังเป็นเขตของป่าที่แบบค่อนข้างจะเป็นป่าทึบอะนะ ก็ไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบอะไรมาก อาร์ เจ็ด นี่ตั้งแต่เปลี่ยนเป็นท่อสลิปออนนี่รู้สึกว่า Engine Brake จะดึงหนักมากเลย ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เบรกเลย เพราะว่าก็ขี่ไม่เร็ว แล้วก็ก็ไปเรื่อยๆ ตามสไตล์คนแก่ใกล้สี่สิบอย่างผมอะครับ ไปมาเรื่อยๆเลย เพราะว่าลูกยังเล็ก ก็ค่อยๆไป มีโค้งบ้างอะไรบ้างก็พอเล่นพอแก้ง่วงได้ อ่า เห็นอีกพุ่มหนึ่งแล้ว พุ่มใหญ่กว่าเมื่อกี้ด้วย แล้วก็มีดอกหญ้าสีม่วงๆชมพูชมพูผมไม่รู้ว่ามันเขาเรียกว่าดอกอะไร แต่ก็สวยสวยสวยมาก อ่า เจอแล้ว เป้าหมาย อีกหนึ่งเป้าหมายของทริปนี้ อ่า นี้รถครอบครัว <laughs> ตามลงมา หลานก็ตะโกนกัน อ่า อ่า <laughs> เออ เออ ไปก่อนเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ สงกรานต์ ไอเด็กทั้งหลาย พุ่มนี้บางไปนิด นี่พุ่มข้างหน้านี่หนา จะรออะไรล่ะครับ ก็ลงมาเก็บภาพก่อน พาน้องดำมาแล้วก็ถ่ายรูป เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ ถึงมันจะไม่เยอะเหมือน แถวที่ไหนนะภูลมโลที่แบบเป็นสีชมพูทั้งพื้นที่เลย แต่แค่นี้มันก็ทำให้ผมใจฟูได้แล้วแหละ เพราะว่าก็ตื่นเต้น มุมกว้างๆสักรูป พอหรือยัง ยังไม่พอ ขอเซลฟี่ กับอีพุ่มนี้อีกสักรูปละกัน จัดไป แหมเวลาใส่หมวกนี่ผมคิดว่าผมโคตรหล่อ <laughs> อย่าให้ถอด ถอดทีไร พวกน้องๆหนูๆเรียกลุงทุกที อ่า นี่ก็เก็บน้องดำเป็นที่ระลึก กับทางสวยๆสัก รูปหนึ่ง เสร็จแล้ว อ่า คันนี้เขาเห็นผมจอดอยู่ข้างทางเปิดไฟฉุกเฉิน เขาก็นึกว่ารถเป็นอะไรหรือเปล่า ผมก็เลยบอกโบกผ่านไป เขาก็ยังชะลอ ก็ ก็ถ้ามีน้ำใจก็ขอบคุณ <laughs> นะครับ อ่า เสร็จภารกิจแล้ว แต่ มันก็เหมือน ยังมีอะไรคาใจอยู่นิดนึง ว่าเราจะถ่ายแต่พุ่ม ที่มันอยู่ข้างบนอย่างเดียวเหรอ อืม เอาไงดีวะ อยากถ่ายให้มันเห็นดอกชัดๆ สักดอกหนึ่ง ก็เลยจอดแล้วก็ ลองไปเดินดูสิ มันมีดอกสวยๆ หล่นลงมาให้ถ่าย close up สักรูปสองรูปไหม อ่า เจอแล้ว สวยสวยสวย ถึงผมจะเป็นผู้ชาย แต่ผมก็ชอบนะ พวกดอกไม้สวยๆ ที่มันแบบหาดูได้ยาก แล้วก็มัน นี่ สวยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ถ่ายไว้ก่อน ถ่ายเสร็จแล้ว <coughs> ถ่ายกับน้องดำสักรูป ไว้เป็นที่ระลึกว่าเนี่ยฉันเคยพาแก มาแล้วนะ ได้เห็นดอกพญาเสือโคร่งสักทีนะ อ่า จบภารกิจ ทีนี้ก็ไปต่อได้ ถนนช่วงต่อจากนี้ไปก็จะเป็นถนนที่ค่อนข้างดีแล้วแหละ แล้วก็มันจะหลุดจากโซนที่เป็นต้นไม้ทึบๆแบบนี้ แล้วก็เริ่มมีโค้งให้เล่นแล้ว คือตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กิโลเส้นทางจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ย มันจะมีช่วงกลางๆนี่แหละครับ ที่เล่นโค้งมันมาก แต่ก็คือเอาแค่พอหอมปากหอมคอ เพราะว่าก็อย่างที่บอกลูกยังเล็ก แล้วก็เราก็มันเลยวัยที่จะขับขี่แบบคึกคะนองเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เราก็เลยไปเรื่อยๆของเราดีกว่า ก็ไม่ได้รีบอะไร เพราะว่าวันที่ถ่ายนี่ก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่พอดี วันที่หนึ่งมกราคม แล้วก็คนก็ขึ้นมากางเต็นท์กันเยอะ สังเกตได้จากรถที่ลงไปก็ค่อนข้างเยอะสำหรับวันนี้ แล้วก็มันก็เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่า อืม ถ้ามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะ เดี๋ยวน่าจะมีเซอร์ไพรส์ แล้วก็เซอร์ไพรส์จริงๆ <laughs> ช่วงขากลับ ก็คือรถติดมากตั้งแต่อ่างทองครับ นี่ก็เขาเรียกดอกอะไรก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันก็สวยนะ สวยมาก สวยเหมือนมันสีโทนเดียวกับดอกพญาเสือโคร่ง เห็นแล้วมันสบายตาดีอะครับ ก็หลุดมาจากช่วงป่าทึบ ก็จะได้เห็นธรรมชาติสวยๆ อันนี้ก็พอดีปรับกล้องกดลงเยอะไปหน่อย ก็เลยอาจจะเห็นวิวไม่ทั่วถึง เดี๋ยวคราวหน้า ถ้ามีทุนคงจะเปลี่ยนเป็นกล้อง GoPro ครับ อันนี้มันจะเป็นกล้องที่มากับหูฟังบลูทูธยี่ห้อ Maxto รุ่น เอ็ม สาม ก็ใช้ได้นะ โอเคเลยแหละ สีสวยดี แต่แค่ไม่มีกันสั่น อันนี้ก็เป็นเนินจุดชมวิวที่เขาเรียกว่าโมโกจูน้อย ก็คนเยอะก็เลยไม่แวะละกัน <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีอุปกรณ์ดีๆ จะถ่ายคลิปที่ดีกว่านี้นะครับ บ๊ายบาย